ทั้งหมดเนี่ยค่ะที่สำคัญทานแล้วเรามีรายได้เพิ่มขึ้นค่ะ
เลือก B1 เพิ่มความมั่นใจทั้งภายนอกและภายในให้คุณสิคะ สนใจเป็นตัวแทนจำหน่าย โทร 0856668347 0840999347
หนังสือพิมพ์ตลาดวิเคราะห์ฉบับใหม่ล่าสุด Joy and Coin Neo Life ไอราระเบิดความแรงธุรกิจ จัดงานเกียรติยศเย้ยวิกฤตม็อบปลุกเครือข่าย ไทยรีมีเฮคปภ.ต่อเวลาอีก1ปี ผ่อนผันกองทุนประกันความเสี่ยง สคบไฟเขียว Top Up to Rich เข้าระบบ สั่งคุมเข้มหลังรับใบอนุญาต ปุ๋ยบัวทิพย์ผนึก INTV ทุ่มงบตลาด 50 ล้าน เปิดรายการรวยทั่วไทย ผ่าแผนปั้นอิชิตันเข้าตลาดหุ้น หวังเซ็งลี้กิจการให้สิงห์รบแทน ศัลยกรรมหน้าอกตลาดใหญ่อันดับต้นๆของไทย เกาะกระแสฮิตธุรกิจความงาม ติดตามหนังสือพิมพ์ตลาดวิเคราะห์วันนี้ทุกแผงทั่วประเทศครับ
กลับมาพบกับรายการคุยข่าวบันเทิงนะครับในเบรกที่2นะครับเบรกนี้ครับเรามีคุณบุ๋มปนัดดานะฮะ
ค่ะ ใช่
มาริโอเมาเลอร์นะครับแล้วก็เคนภูมิภูมิรอกันอยู่นะครับ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ มาเริ่มกับข่าวแรกเลยดีกว่านะคะ ของคุณบุ๋มปนัดดานั่นเอง ก่อนหน้านี้อย่างที่รู้กันค่ะว่าม่ายสาวทรงเสน่ห์ของเราค่ะพี่บุ๋มปนัดดาเนี่ยก็เปิดตัวคบหาดูใจอยู่กับคุณเอกเอกรินนินเศรษฐีนั่นเอง
อืม
แต่ว่าล่าสุดมันมีข่าวลือออกมาค่ะว่าหวานใจคนล่าสุดนี้เนี่ยทิ้งว่าที่เจ้าสาวของตัวเองเพื่อมาคบหากับพี่บุ๋มเลย
เอาสิเอาสิ
เอาสิมีแพลนที่จะแต่งงานเรียบร้อยลงทุนอะไรเรียบร้อยแล้ว
เห็นเขาว่าคบกับแฟนเก่ามาเกือบ4 ปีด้วยกันแต่ว่าสุด่ท้ายปุ๊บเฮ้ย
ใช เจอผู้หญิงคนนี้ค่ะ
เจอปาดไปซะ
<laughs> อ่ะมาฟังพี่บุ๋มเขาตอบกันหน่อยค่ะสำหรับประเด็นนี้เนี่ยเขาบอกว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยรู้มาก่อนหน้านี้ไหมพี่บุ๋มของเราบอกค่ะว่ามารู้ที่หลังว่าเขาเนี่ยมีแผนที่จะแต่งงานกับว่าที่เจ้าสาวของเขา
อืม อืม ครับ
ส่วนผู้หญิงที่ชื่อว่าเตยเนี่ยก็ไม่รู้จักกันแล้วก็ถามกลับนักข่าวด้วยนะว่า แล้วเราจะไปรู้จักเขาได้ยังไง
ก็ใช่ฮะก็ใช่ก็ใช่
ก็จริงนะ อะแล้วก็มีได้มีเคลียร์กันหรือเปล่าค่ะพี่บุ๋มของเราตอบว่าก็หลังจากที่มีข่าวออกไปเนี่ยก็มามีการเคลียร์กันแล้วก็ตัวเขาเองเนี่ยก็มาพูดให้ฟัง
อืม
ก็เลยถือว่าโอเคเขาก็เคลียร์ตัวเขาเองแล้วล่ะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยก็ต้องขอใช้ระยะเวลาในการดูก่อนที่สำคัญค่ะพี่บุ๋มของเราบอกว่าตัวเองเนี่ยไม่ได้รีบอะไรเลยแล้วก็หลาย ๆ อย่างเนี่ยมันก็สอนให้เรารู้จักอะไรหลาย ๆ อย่างมากขึ้น
อืมอืม
เรื่องของความรักก็ค่อย ๆ เป็นค่อย ๆ ไปดีกว่าจริงเนาะอะ
ครับ
รวมไปถึงเรื่องของตอนนี้เนี่ยเขาบอกว่าพี่บุ๋มของเรายังบอกต่ออีกค่ะว่าถ้าเกิดสืบไปเรื่อยๆอย่างนี้เนี่ยผู้หญิงคุณเตย
อืม
อย่างที่บอกไปก็จะเป็นฝ่ายเสียหายเขาเลยบอกว่าหยุดดีกว่าแต่ว่าจริงๆแล้วพี่บุ๋มของเราบอกแบบนี้เลยว่าบุ๋มเนี่ยไม่ได้แย่งใคร
อืม
เพราะว่าปนัดดาไม่ต้องแย่งแฟนใครนะคะ
นะจริงๆแล้วของแบบนี้นะฮะมันไม่ต้องแยกหรอกมันอยู่ที่คนสองคนตบมือข้างเดียวไม่ดัง
จริง ใช่ ถูกค่ะ
นะฮะ
ที่สำคัญเขาบอกว่ากลัวคนจะมองไหมคะว่าเราเนี่ยจะไปแย่งแฟนคนอื่นเขามาพี่บุ๋มบอกว่าเขาเนี่ยเคลียร์ตัวเองแล้วแล้วก็บอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยเขาก็ทิ้งทุกอย่างทิ้งเงินเกือบล้านเพราะว่าเหมือนกับว่าจองทุกอย่างหมดแล้วจองโรงแรมจองอะไรอย่างนี้ไว้หมดแล้ว
อืม อืม อ๋อ โอ้โห
จองหมดแล้วพี่เต้ย
จริงเหรอ โหดมากเลยโหดไม่ได้นึกว่าแบบว่าแค่มี
จริงมากเลย
plan จะ
no
แต่งงาน
จองทุกอย่าง
จองทุกอย่างหมดแล้ว
จองแล้ว
ไอ้แบบเพิ่งคิดได้ว่าแบบเฮ้ยไม่เหมาะว่ะไม่ใช่ว่ะคนนี้ใช่กว่า
ไม่ใช่เหรอ คิดอะไร อุ้ยอะไร
เออ
ปวดหัวมาก
โอ้โห
เขาบอกว่าแต่ว่าคนที่เสียหายเนี่ยก็น่าจะเป็นฝ่ายผู้หญิงมากกว่า
อืม
ฝ่ายว่าที่เจ้าสาวมากกว่าก็เลยแบบผู้หญิงด้วยกันก็ต้องเข้าใจถูกไหม
เรียกเป็นเจ้าสาวตกสวรรค์เลยนะฮะอยู่ดีๆแบบว่าอ้าว
แบบอุ้ยถ้าเป็นตัวเรานี่คงจะเศร้านะ
โอ้โหน่ากลัวนะ เราก็งงว่าเฮ้ยทำไมคบกันมา4 ปีแล้วคิดว่าจะแต่งงานกันเนี่ยแล้วอยู่ดี
ใช่ แล้วเตรียมข้าวเตรียมของเตรียมทุกอย่างเอาไว้แล้วนะลงทุนไว้แล้ว
ข้าวส่วนมากข้าวเขาเอาอะไรกันฮะที่เตรียมกันไว้
ส่วนใหญ่น่าจะเป็นบุฟเฟ่ที่เต้ยจริงๆอาจจะเป็นโต๊ะจีนอะไรอย่างงี้ของพี่เต้ยเป็นอะไรตอนนั้นอะ
อ๋อ โอเค เป็นตอนนั้นเป็นบุฟเฟ่ต์เหมือนกันฮะโต๊ะจีนเหมือนกันครับ <laughs> อ่ะไปต่อ
ไม่ได้เกี่ยวกับพี่บุ๋มเลย
ไปต่อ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 
อ้าว มาเรื่องเข้าเรื่องต่อเขาบอกว่า เขาบอกไหมก็คือ
อ่ะ
พี่เอกเนี่ยบอกไหมว่า
บอก เรื่องข้าวหรือ
ไม่ใช่
อ่ะ
พี่เอกเนี่ยบอกไหมว่าทำไมถึงยกเลิกงานแต่งกลางคันเขาบอกว่าไม่ได้บอกรายละเอียดมันก็เลยเหมือนกับว่าไม่อยากจะไปถามถึงมาก
ครับ ไม่เป็นเพราะนี้เปล่าข้าวหรือเปล่าโรงแรมนั้นข้าวไม่อร่อยบางทีมันมีส่วนนะเกี่ยวกับเรื่องของงานเรื่องของแขกอะไรเงี้ย
ข้ามไป
อ่ะต่อ
อ้าวกับเรื่องของธุรกิจค่ะก่อนหน้านี้มันมีข่าวออกมาว่าพี่บุ๋มเนี่ยมีข่าวออกมาว่าทำธุรกิจร่วมกับคุณเอกแล้วตอนนี้เนี่ยธุรกิจเป็นยังไงบ้างพี่บุ๋มของเราบอกว่าทำจริงแต่ว่าไม่ได้ทำร่วมกับคุณเอกค่ะแค่ทำร่วมกับเพื่อนของเขาเท่านั้น
อืม อืม คือจำได้ว่าพี่บุ๋มเคยให้สัมภาษณ์ประมาณว่าเขาดูเหมือนว่าใครเป็นหุ้นใครไปเขาจึงไป่ฮุบหุ้นใหญ่อีกทีนึง
ใช
<laughs> คือแบบแกไม่ได้เป็นนี่นะแกไปฮุบหุ้นใหญ่เขาอีกทีนึงแบบ
อันนี้ได้จริง
ขึ้นไปอีกทีแบบ คือถ้าใครรู้จะรู้ว่าพี่บุ๋มเนี่ยชื่นชอบการทำธุรกิจเป็นคนที่เป็นหัวธุรกิจมากไม่ว่าจะเจออะไรจับปุ๊บปุ๊บปั๊บคือลงของใส่ของมาใหม่หมดทุกอย่างแล้วก็เป็นธุรกิจได้ซึ่งคนนี้เขารู้สึกว่าเป็นเกี่ยวกับธุรกิจเกี่ยวกับพวกฟิตเนสอะไรเงี้ย
ใช่ ใช่ค่ะ อืม ถูก อืม อืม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 
จะขาย
เกี่ยวอะไรนะพวก
อะไรนะ อาหารเสริม
อาหาร
หรืออะไรประมาณนี้
ไหนว่า
คือตอนนั้นก็มีข่าวประมาณว่าเอ้ยคุณบุ๋มเนี่ยไปเกาะเขาดังคนนู้นคนนี้จะมาเกาะกันเกาะกันไปเกาะกันมาบอกจริงๆแล้วบุ๋มไม่ได้มีชื่อเสียงในด้านของการออกกำลังกายหรือด้านฟิตเนสเลย
อืม อืมอืมอืม
ฉะนั้นเขาจะให้บุ๋มไปเกาะทำไม
ใช่ใช่
จะไปเกาะกันไปเกาะมามันไม่ใช่
อืม
ก็บอกจริงๆเรื่องนี้นะฮะ
อ่ะต่อค่ะ ยาวจริงอะไรจริงก็บอกว่าถ้าเกิดว่าฝ่ายหญิงเนี่ยมองว่าพี่บุ๋มเนี่ยเป็นคนทิ้งให้คุณเอกเนี่ยทิ้งตัวผู้หญิงเนี่ยมาหาคุณบุ๋ม
ครับ อืม
พี่บุ๋มจะว่าไงพี่บุ๋มบอกว่าอันนี้เนี่ยมันก็ไม่แปลกหรอกเพราะว่าเวลาที่คนเราคบกันเนี่ยเหมือนกับว่าเวลาผิดหวังมันก็จะต้องหาสาเหตุอ้างนู่นอ้างนี่ไปต่างๆนานาเพื่อที่ทำให้เราสบายใจถูกไหม
ครับ อืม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 
เขาก็ไม่แปลกก็เลยไม่ได้รู้สึกอะไรแต่ว่าก็บอกว่าขอแสดงความเสียใจกับเขาแล้วก็ขอโทษด้วยในกรณีใดก็ตามค่ะทางที่ตั้งใจแล้วก็ไม่ได้ตั้งใจแต่ว่าบอกตามตรงว่าไม่ใช่บุ๋มแน่นอนที่ทำให้มันเป็นแบบนั้น
อืม ครับ อืม
รวมไปถึงเรื่องของสถานะตอนนี้กับคุณเอกคืออะไรเขาบอกว่าตอนนี้เนี่ยคุณเอกเนี่ยคือคนที่เข้ามาจีบ
ยังไง อืม
จะเรียกว่าคนรู้ใจหรือว่าอะไรขนาดนั้นเนี่ยคงยังไปไม่ถึงเพราะว่าพี่บุ๋มเนี่ยมีคนเข้ามาจีบเยอะตอนนี้ก็คือแบบว่าอย่าเพิ่งเลยพักก่อน
อืม เห็นเขาว่ามีคนจีบ13คน
รอดู ใช่
ทั้งรุ่นเล็กรุ่นใหญ่รุ่นพ่อรุ่นแม่มีหมดเลย
นัก จริง นักข่าวถามเลยค่ะว่ามีคนมาจีบพี่บุ๋มตอนนี้กี่คนพี่บุ๋มบอกว่า13ค่ะเป็นคนนอกวงการหมดเลยมีทั้งอายุน้อยกว่ามากกว่าหรือว่าทั้งไทยและเทศมีหมดเลย
อืมอืม เออเออ อืม โอ้โห
ดูสวยเนอะ
คือสวยเลือกได้นะฮะพี่หมูเลยว่าขอเลือกหน่อยละกันเพราะบางทีเรื่องของความรักน่าจะเข็ดเหมือนกันนะเจอมาหลายๆครั้งแล้วแบบเฮ้ยมันสุดท้ายมันจบไม่สวยแต่ในความรู้สึกพี่รู้สึกว่าถ้าอย่างเงี้ยถ้าผู้ชายออกมาอย่างเงี้ยแต่ถ้าเรามองกับในแง่มุมนึงว่าเฮ้ยถ้าเราสมมติอ่ะพี่บุ๋มกับคุณเอกคบกันไปสักระยะหนึ่ง
จริง ใช่ ใช่
ไม่กลัวเขาจะทำแบบนี้อีกเหรอ
คุณเอกไปเจอคนใหม่
นั่นน่ะดิเราไม่กลัวเหรอแบบเอ้ยมันโหดมากเลยนะจริงๆแล้วเราก็ต้องฟังความทั้งสองข้างเลยว่าเอ้ยจริงๆแล้วมันคงต้องมีเหตุผลอะไรสักบางอย่างที่ไม่เกี่ยวกับคุณบุ๋มหรอก
จริง ใช
เขาว่าคุณบุ๋มเนี่ยน่าจะเพิ่งเข้ามาไม่เกิน4 เดือน
่ นี่ไงเขาถามด้วยนะว่า
นะฮะ
คุณเอกเนี่ยเคย
มีหมกไว้เหรอ
หมกไว้แอบไว้ <laughs> บอกว่า
เออ
คุณเอกเนี่ยเคยขอแต่งงานแล้วหรือเปล่าบอกว่าเคยขอแล้วค่ะหลังจากคุยกันได้แค่4 วันเท่านั้น
4 วันเท่านั้นนะฮะโอ้โห
ป้า 4 ปียังไม่เห็นขอเลย
เออเย็นเย็นเย็น
อารมณ์เสีย
เดี๋ยวรอดูติดตามแล้วกันว่าจริงๆแล้วดูแบบว่าโอ้โหแบบน่ากลัวน่ากลัวเหมือนกันแต่ต้องรอดูด้วยว่าทางฝั่งผู้หญิงมียังไงหรือเปล่าเพราะว่าการยกเลิกงานแต่งงานมันไม่ใช่แบบ
น่ากลัวเหมือนกัน โอ้ยไม่ใช่เรื่องเล่นๆนะพี่เต้ยเพราะว่าลงทุนเป็นล้านนะ
มันไม่ใช่เรื่องเล่นๆนะ ลงทุนเป็นล้านแล้วแบบเฮ้ยคบกันมา4 ปีเนี่ยมันก็ผูกพันค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะ
ใช่
ก็รอดูติดตามแล้วกันนะครับคุณบุ๋มปนัดดา
ข้ามไป ถูก
วงผู้ดีนะครับไม่แน่นะฮะเร็วๆนี้อาจจะแบบแต่งงานเลยเปล่า
ครับผม มีข่าวดีเลยเหรอ
ไม่ไปสวมแทนเจ้าสาวไปเลยไงไหนๆก็ไม่ต้องยกเลิกจะได้ไม่ต้องเสียมัดจำพรีเวดดิ้งเดี๋ยวไม่ต้องถ่ายก็ได้ไปแต่งงานอย่างเดียวพอ
อ๋อ เดี๋ยวค่อยไปถ่ายเอานอกรอบเอา
ไปตัดต่อหัวเอาตัดต่อหัวเอา
แต่ตาหัวน่ากลัว
เหรอ
ไป
มากันที่มาริโอเมาเลอร์กันดีกว่านะครับล่าสุดหลังจากที่รู้อยู่แล้วว่าเขาเป็นพระเอก
มาริโอ
1,000 ล้านกันไปแล้วสำหรับพี่มากพระโขนงนะฮะล่าสุดเลยมีข่าวว่ากำลังจะได้เล่นนะฮะภาพยนตร์โกอินเตอร์นะฮะกับทางสิงคโปร์ด้วยนะครับมาริโอก็ออกมายอมรับว่าถูกต้องเลยครับณตอนนี้นะฮะก็รับงานที่สิงคโปร์ไว้น่าจะถ่ายทำเนี่ยอีกประมาณ
ใช่
1-2 เดือนนะฮะก็คือตอนนี้เนี่ยก็เร่งถ่ายละครของไทย
ค่ะ อือหือ
ให้จบกันไปก่อนนะฮะแต่ว่าบทบาทเนี่ยเขาบอกบทบาทที่เล่นก็คือเป็นแนวรักๆที่เคยเล่นๆมาประมาณนี้แต่ว่ายังไม่ขอบอกรายละเอียด
ค่ะ
เรื่องของบทมากมายเท่าไหร่นะครับเพราะว่าณตอนนี้อยู่ในช่วงของเขียนบทอยู่นะฮะแล้วก็เป็นดาราชายคนเดียวที่ได้ไปเล่นเขาบอกว่าอ๋อใช่ครับ
อืม นี่ภูมิใจเนาะ
แล้วก็ที่สำคัญคือได้เล่นบทเป็นพระเอกด้วยครับ
นี
<laughs> รอ่รอรอ
หล่อๆเลย
รอรอกันไปนะฮะส่วนนางเอกเนี่ยจะเป็นชาวจีน
อืม
นะฮะหลายๆคนรู้ว่าหลายๆคนลุ้นว่าจะมีโอกาสได้ดูภาพยนตร์เรื่องนี้หรือเปล่านะครับมาริโอว่าผมว่าน่าจะมีสิทธิ์ได้ดูกันนะแล้วก็รวมไปถึงภาษาที่ใช้ในภาพยนตร์เรื่องนี้แหละใช้อะไรบ้างเขาบอกน่าจะเป็น3ภาษา
ค่ะ อือฮึ โอ้
อังกฤษไทยจีนคืออังกฤษเนี่ยโอ้สบายอยู่แล้วไทยโอก็สบายอยู่แล้วแต่จีนอาจจะมีพูดเล็กๆน้อยๆอาจจะต้องไปเรียนเขาบอกว่าโอ้ว่าจริงๆแล้วมันไม่ยาก
อืม สบายอยู่แล้ว อืม ค่ะ
เท่าไหร่นะครับรวมไปถึงที่บอกว่าติดต่อมานานหรือยังเนี่ยกับภาพยนตร์ของสิงคโปร์เนี่ยเขาบอกว่าจริงๆแล้วติดต่อมาสักระยะหนึ่งเหมือนกันนะครับแต่ว่าติดที่เรื่องของคิ
อือฮึ ค่ะ อื
วมาริโอค่อนข้างโอ้โห
ม แน่นนะ
แน่นมากๆนะฮะแต่ว่าณตอนนี้ก็ใกล้ละใกล้ที่จะได้ถ่ายทำแล้วนะครับรวมไปถึงกดดันหรือเปล่านะฮะได้ร่วมงานกับต่างประเทศแบบนี้นะครับมาริโอบอกว่าไม่กดดันครับนะฮะก็คือทำเต็มที่ผลจะออกมาเป็นแบบไหน
ค่ะ อืม อืม ค่ะ
นะครับก็ถือว่าทำเต็มที่แล้วนะฮะรวมไปถึงจะโกอินเตอร์ทีตื่นเต้นหรือเปล่า
อืม โอ
มาริโอบ้อกว่าจริงๆแล้วก็ตื่นเต้นครับแต่ว่าดีใจเหมือนกันเพราะว่าได้แบบว่าเปิดประสบการณ์ใหม่ๆ
ใช
ของการทำงานแบบนี้ก็ถือว่าโอ้โหรับรองว่าไม่แน่นะอาจจะได้อยู่กับเขายาวๆกันเลย
่ อืม โอ้เนาะโกอินเตอร์
เพราะสิงคโปร์พวกจีนพวกนี้คนดูแบบว่าเยอะนะ
เยอะเยอะเยอะ
เยอะเหมือนกันนะครับเรื่องค่าตัวหลายคนว่าโอ้โหฟันกระจุยกระจายชัวร์
เออ
ไปเจอสิงคโปร์ฟันเขาบอกว่าจริงๆไม่ฟันเละนะครับก็คือ rate ปกติไม่ได้คิดค่าตัวแพงอะไรมากมายแบบนั้นนะครับรวมไปถึงละครเนี่ยเขาบอกว่าจริงๆนะตอนนี้ก็คือกำลังถ่ายทำอยู่
ปกติเหรอ อืม ค่ะ อืม
แล้วก็มีหนึ่งเรื่องคือเรื่องของเกณฑ์ทหารเขาบอกนะตอนนี้ก็ขอผ่อนผันไปก่อนครับนะฮะเหลือสิทธิ์ผ่อนผันอีก1ปีเท่านั้นนะฮะเพราะว่างานเยอะมากๆเลยคร
อืม อืม ครั
บั
บอ่ะทันไหมหนึ่งข่าว
ไว้อยู่
ไว้อยู่มาอ่ะรีบเลยไม่ทันแล้วว่ะ <laughs> ข้างในบอกไม่ทันแล้วว่ะ
ไม่ทันนะ ไม่ทันแล้วอ่ะ
ไม่ทันก็ไม่ทันเก็บไว้ยอดยกยอดไว้
ครับเดี๋ยวติดตามกันได้พรุ่งนี้แล้วกันนะครับแต่วันนี้หมดเวลาอีกแล้ว
ได้ ใช่
นะกับรายการคุ้ยข่าวบันเทิงครับก่อนจากไปครับฝากก็ขอบคุณสปอนเซอร์
ใช่
ของเราด้วยครับ
นั่นก็คือผลิตภัณฑ์ B1 นะคะรวมไปถึงผลิตภัณฑ์ซีรีส์ค่ะ
หาซื้อกันได้ที่ตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศกันเลยนะครับ
ใช่ค่ะที่อยู่ด้านล่างเหมือนเดิมเลยค่ะให้คุณผู้ชมเขียนไปรษณียบัตรหรือว่าจดหมายแนะนำติชมรายการค่ะ
ใครอยากจะชมรายการของสถานีเรานะครับย้อนหลังนะฮะเข้าไปชมกันได้นะครับที่ www.intv.co.th นะครับวันนี้ลากันไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ